สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Familyday วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มารีวิวเป็นเต็นท์รุ่นอะไร
เราจะมารีวิวเต็นท์ วีด้าขนาด
ยี่ห้อวีด้าอยู่ด้านนู้นโลโก้อยู่ด้านนู้น
ไซส์ ดูโลโก้อยู่ไหนนี่
ด้านนู้น
ขนาดไซส์ XL นะครับจะเป็นไซส์
ขนาดไซส์ XL
ใหญ่ นอนน่าจะนอนได้ประมาณ 5-6 คนนะเดี๋ยว
สุกุกดิน
นอนได้ประมาณ
จะมากางให้ดูว่าข้างในจะมีอะไรมาบ้าง เรามาดูกันพร้อมกันเลยว่าข้างในมีอะไรมาบ้าง
นี่มีคางคกด้วย
เดี๋ยวโคกเหรอ
นี่
ให้แถวโคกมาด้วยเหรอ
นี่
นี่
เล็กๆ
มารูดซิปกันเลยมาดูกันด้านใน
ไปเนี่ย ใหญ่จัง
ด้านในก็จะมีตัว
นี่ด้านในกระเป๋าเขาก็จะมีเต็นท์พันแบบนี้
นก
เต็นท์
มาให้
พันอยู่ในกระเป๋าแล้วก็จะมีสายรัด น่าจะเป็นตีนตุ๊กแกนะ
ใส่ละ หนักประมาณกี่โลเนี่ย
โอ้หนักอยู่เนี่ย
หนักมาก
ประมาณ 10 โลได้10 กว่าโลต้องไป
ในถุงเขามีอะไรมาให้บ้าง
แล้วถุงนี้ก็จะมีเป็นคู่มือ ก็ติดอยู่กับถุงเลยนะครับ เป็นคู่มือบอก
แล้วสมออะไรมีให้ปะ
สมอน่าจะอยู่ในนี้อีกทีนึงเดี๋ยวคอยไปแกะกันดู ผ้าก็ดีนะครับผ้าเป็นผ้านี่ด้วยเดี๋ยวดูด้านในกัน
โอ้หนักมาก
อันนี้ก็เป็นสายรัดนะครับสายรัด
แกะสายรัดออกมาก่อน
จะเป็นตีนตุ๊กแก นี่ตีนตุ๊กแก
ที่รถเสา โอ้หนัก
อันนี้ก็จะเป็นสายรัดของเต็นท์ครับ
ป๋า
จะมีมาให้2 อัน
ครับมันหนักอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
สายรัดเวลาตอนเก็บ
นะลองถือเดี๋ยวเนี่ยหนัก
ครับ ใช้ เป็นเข็มขัดรัดเป็นตีนตุ๊กแกข้างในก็จะเป็น
เฮ้ย อย่างเท่
อันนี้ผ้าฟลายชีต อันนี้จะเป็นผ้าคลุม
ผ้าคลุมอีกทีหนึ่ง
นี่น่าจะเป็นผ้าคลุมเต็นท์เป็นฟลายชีตนะครับ ฟลายชีตเดี๋ยวมาดูเสากันแล้วก็มีเสา
นี่ป่ามันเป็นแม่เหล็กเลย มันจะดึง
ให้มา อ๋อเสาจะเป็นเสา
จะมีเสา
มียางมาให้แล้วด้านใน
มันดึงอ่ะป๋าใช่ป่ะ
เป็นเสาไว้ค้ำข้างหน้าใช่ไหม
สูง ประมาณ2 เมตรได้ประมาณ1.80 เมตร
แล้วด้านหลังเราก็ใช้เสาเหรอ
ความสูงประมาณ1.80 เมตร มาให้2 ต้น
มัด เฮ้ยไม่ใช่วัด
แล้วก็
วัดเนี่ยวัด
ตัดเอง
แล้วก็มีถุงสมอ
แล้วก็สมอ
นี่ไงถุงนั้นไงนี่แล้วก็มีถุงสมอมาให้
ถุงสมอ มาดูกันเลยด้านในมีอะไรถุงสมอ
มีสมอมาให้กี่อันอ่ะ อุ้ยเขามีเชือกมาให้ด้วย
มีเชือกมาให้ด้วยเนี่ย เชือกมาให้ 1
มีเชือกมาให้พันให้เรียบร้อยเลย
2 3
แล้วค้อนอ่ะเราไม่ได้เอามา
4 5 6มีเชือกมาให้6 เส้นนะครับ
6 แล้วสมอกี่อัน
แล้วเราเอาค้อนมาปะเนี่ย
แล้วก็สมอ 2 4 6 8 10 2 14 16 16ต้นนะครับมีสมอมาให้6
6อัน
อัน แล้วก็มีเชือกมาให้
6 เส้น
6 เส้น หมดแล้วนี่เป็นถุง
มีถุงให้อย่างดีเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกางกันดู
เดี๋ยวเรามาดูมาลองกางกันเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวเต็นท์
อ่ะ น้องไปช่วยป่าดิ
อ๋อ
ต้องเอานั้นออกก่อน
ไม่มีค้อนอ่ะ
ไม่ต้องใช้แค่กางให้ดู
อันนี้
ตอบ
ส่วนนี้ตัวเต็นท์นะครับเขาจะผูกเชือกมาให้
คร่าวๆ
ผูกเชือกมาไว้ด้วย เราจะมากางกันดูเลยว่าจะเป็นยังไงขนาดจะใหญ่แค่ไหน
วิธีกางไง
กาง
ต้องเริ่มผึ่งมาทีละมุมปะ
ใช่ต้อง
กางทีละมุมทีละเสา
กางทีละมุม
น้องครับหลีกป่าหน่อย
หนักจัง หนักกว่าของเราเยอะเลย
แล้วก็มันก็จะมี ตรงนี้นะครับ
โอ้โห
ตรงนี้จะมีข้อต่อไง
แบบนั้นอีกแล้ว
ข้อต่อขึ้นมา อันนี้ก็จะยกขึ้นได้ปรับความสูง
ทีละอันทีละอัน มันต้องให้ตึงอ่ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะสุดละต้องทำทีละฝั่ง
เราไม่ได้เอาอันนี้เขาเอาหุ้มอะไรไว้อะ ไหนตรงเนี้ย เนี่ย
น่าจะหุ้ม ข้อต่อไว้อะครับเพื่อเป็นข้อต่อ
โอ้ ใหญ่มาก
เนี่ยเราต้องจัดอย่างเงี้ยทั้งสี่มุม
เราต้องดึง จะดึงฝั่งตรงข้ามมันก่อนเพื่อที่จะให้มัน
เออ
ยกขึ้นมาก่อน
เออ ให้ป่าจัดดีกว่า ทีละมุมทีละ
เราจะดึงฝั่งตรงกันข้ามกันก่อนเพื่อที่ให้เต็นท์มันขึ้นตรงสูงมาก่อนแล้วเราค่อยดึงฝั่งตรงข้ามอีกมุมหนึ่ง
ด้านหน้ามันอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ป่าด้านหน้าอยู่ตรงนี้
นี่พอดึงเข้าล็อกแล้วมันจะล็อกมันเอง
ล็อกอัตโนมัติ
ใช่พอดึงปุ๊บพอถึงตำแหน่งล็อกแล้วมันก็จะล็อกให้อัตโนมัติ
ว่าเอามาช่วยป่าดึงอยู่ตรงนู้นอ่ะ
จากนั้นเราก็มา
ดูด้านใน
ด้านในเดี๋ยวค่อยดู
โหกว้างมาก มาดู อย่างกว้างเลย
ได้อย่างนี้จากนั้นเราก็มากาง
ป่าแล้วไอ้ตรงเนี้ยเขาต้องยึดก่อนไหม
ใช่ต้องไม่ต้องยึด
ต้องยึดก่อน
คือว่าตีสมอไงตีสมอยึดเดี๋ยวยึดเลยก็ได้
ที่จริงตรงเนี้ยเขาต้องตอกสมอลงไปก่อนนี่ ตอกสมอลงไปก่อน แล้วก็ค่อยคุม อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะตัวเอง
แล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ
ไว้ชี
ไฟชี้เขาต้องคุมไฟชี้ทีหลัง
รอยชีสที่ยืดออกมาอีกอ่ะ นี่กว้างมาก เพราะว่านอนได้กี่คน
ได้ประมาณ 4-5 คนอ่ะ
เพราะว่าได้เยอะกว่านั้นนะ
เดี๋ยวต่อไปป่าจะคุมไฟชีต
10 คนน่ะ
อันนี้เราต้องตอกสมอทุกมุมก่อนครับแล้วคุมไฟชีต
มาดู ฮะ
ต่อไปก็จะมาถึงวิธีการคุมไฟชีตกันเลย
เราไม่มีธง
อันนี้ด้านหน้านะ ต้องดูด้านหน้าด้วย หามุมไหนด้านหน้าอันนี้หรือเปล่าด้านหน้าด้านไหน
นี่
อันไหนคือด้านหน้า
เดี๋ยว
ดูก่อน
มาก
ให้ป่าดูมุมก่อน
ดูมุมก่อนนะ
ด้านที่จะมีที่ขึงออกมากลางออกมาเป็นซิปอะ
เนี่ยก็เนี่ยเอายื่นออกมาแบบเนี้ย
ให้ป่าหามุมก่อน
มาช่วยหน่อยนะ
โอเค จุดตรงนี้
เอาขึง เราช่วยป่าเดี๋ยวป่าขึงเอง อ่ะ เราดึงไป ไม่ต้องแล้วลูกงั้นเดี๋ยวให้ป่าดึง
ไปดู มันต้อง
มันล้ออย่าเหยียบ
ใช้กันตรงนี้ต้องใช้2คนจะง่ายเพราะมันต้องดึง
นี้เราก็จะดึงให้มันเข้ามุมนะคะ มันก็จะง่าย นี่เราก็ต้องดึงให้มันเข้ามุมนี่ คร่าวๆว่าจะประมาณนี้
ตรงนี้ มันจะมีเขาเรียกว่าตัวล็อก มาล็อกให้มาล็อกกับตรงมุมของเสาเต็นท์พอดีตรงเนี้ยที่จริงจุดตรงนี้เราตอกสมอไว้ก็ได้ต้องตอกสมอไว้
มุม ต้องตอกสมอก่อน
ตอกสมอให้ดู เนี่ยเราจะตอกสมอ
ก็คือต้องเราอันนี้คือเรากางให้ดูคร่าวๆก่อนแต่ที่จริงมันต้องให้ตึงกว่านี้
อันเนี้ย อันนี้ต้องตอกสมอไว้4มุมดึงให้ตึงแล้วเราก็
ฟ้าให้บังเอาเสามาให้แล้ว
มาล็อกตรงนี้
ล็อกไฟชีทลงไป
ล็อกไฟ ล็อกตรงปลายชีส
ไม่ตรงนี้เรายังดึงไม่ตึงเลย มันยัง
ล็อกลงไป
มุมยังไม่ตึง
ล้อชีสเหรอ
เรามาล็อกไฟชีสติดกับตัวเต็นท์อย่างนี้4มุม เดี๋ยวค่อยดึงกันอีกรอบหนึ่งด้านข้างจะมีจุดด้านข้างตรงนี้
ดึงให้มันตึง
เดี๋ยวเข้ามาดึงนี้ทีหลัง
ก็คือเขาจะมีให้ ทั้งหมดกี่มุมอ่ะ
ก็ใส่นั้นแล้ว
1 มุม 2 มุม 3 มุม 4 มุม 5 มุม 6 มุม 7 มุม
ร้านนมอ่ะ
เราก็จะทำอย่างนี้จนให้ครบทุกอันนะคะ
เราทำให้ครบสี่มุมครับ
แล้วก็เอาเสานี้ลง
ไอ้ตรงนี้มันจะใช้ตอกสมอเอา
แต่เราไม่ได้เอาค้อนมา ใช่ปะ
อันนี้เราทำให้ดูคร่าวๆ
ถ้าเรากางจริงเราต้องใช้ค้อน
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในเต็นท์กันว่ามันเป็น
ใช่
กว้างมากเมื่อกี้มึงดูมา
แบบไหน
เราก็จะทำให้ครบทุกมุมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในเต็นท์กันว่าเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยรวมกันเนี่ยมันสูงมาก
ส่วนด้านหลังกับด้านหน้านะมัน
สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่ง
เปิดได้ อ๋อมีเป็นตีนตุ๊กแกแปะด้วย
ใช่แล้วก็จะเป็นซิปสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งอ่ะ
แล้วก็เป็นซิป อันนี้นะครับก็จะเป็นประตูหน้า ส่วนประตูหน้ามันจะต่างจากข้างหลังคือว่าประตูหน้าพอเรากางขึ้นมาใช่ไหมครับเนี่ยกางขึ้นมามันจะมีด้านข้างปิดมาให้ด้วยเห็นไหม จะมีด้านข้างปิดมาให้
สามารถบังฝน
ถ้าบางส่วนด้านข้างแต่ส่วนประตูด้านหลังอ่ะเรามาดูกันว่าเป็นยังไง
บังแดดได้
ดูประตูด้านหลัง
อันนี้ด้านหน้า
เป็นอย่างนี้ อันนี้ประตูด้านหน้าด้านหลังเนี่ย มันจะมีมาให้แค่ต้นนี้ ส่วน
เหมือนไอ้ตรงนู้นมันไอ้ตัวข้างหน้ามันจะกว้างกว่า
ตรงนู้นน่ะมันน่าจะเป็น
ตกลงด้านอันไหนด้านหน้าด้านหลัง
อะไรหน้าหลังวะเนี่ย
ดูรูปดิ
ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีแค่เป็นเพิงประตูเปิดไว้ให้ลมเข้าอย่างเดียวจะไม่มีด้านข้าง จะไม่มีผ้าด้านข้าง
ก็มีมันนิดเดียวมันจะมีน้อยกว่าด้านหน้า
ใช่ ไม่มีด้านข้าง
แต่ตรงเนี้ยที่จริงเราไม่ต้องเปิดก็ได้
ก็เป็นด้านหลังให้ลมเข้า
แบบ ฝนมาอะไรเงี้ยเราก็ปิดไว้
เราเอาเสาไว้ป๋า
ตรงเนี้ยป่าต้องเอาซิปออกก่อนปะ มันสามารถถอดได้เพื่อกางแบบ ไม่ต้อง
นี่ก็จะมีซิป เปิดอันนั้นปิดเผื่อแบบว่าไม่ปิดด้านข้างไง
อือหือ
ถ้าไม่ปิดด้านข้างเราก็ถอดซิปออกได้
อืม
ค้ำ
ก็คือมันสามารถกางตรงนี้ออกมา แบบนี้เลยก็ได้แบบไม่ต้องถอดซิปอะ เนี่ยสามารถแบบนี้ติดแบบนี้ไปได้เลย
ใช่
แล้วแค่ขึงข้างหน้า
ข้างหน้าเสาที่เขาเอามาให้ค้ำ
ประมาณเท่าไหร่ประมาณ2 เมตร
หน้าเต็นท์ครับประมาณ
เมตร80
ไม่ใช่วันเมตร80 เพราะว่าผมสูงประมาณ170อันนี้ก็สูงกว่าผมประมาณ1.80 เมตร ประมาณ180 สองต้นครับ
สองต้นต้นอะไรกับต้น
เราจับไว้อย่าป่าผูกเชือกไว้จับไว้อย่าป่า
อันนี้ก็คือทำให้ดูคร่าวๆก่อนอาจจะไม่ได้สวยมากเพราะว่าเราแค่กางดู
ให้ดู
เพิ่งรับของมาวันนี้ด้วย
กลางให้ดูใช่ไหม
ใช่เพิ่งรับของมาวันนี้ก็ลองเอามาเช็คของด้วยแล้วก็ลองมารีวิวดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะเราก็ยังไม่เคยใช้เต็นท์ใหญ่ขนาดนี้ นี่อันนี้เต็นท์ใหญ่มากนอนสบายเลยแล้วมีที่กันแดดด้วย
นอนได้หลายคน
อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ในราคาที่กลางๆนะคะไม่แพงมาก
5,000
ใช่ประมาณ 5,000 กว่าบาท
ไม่แพงหรอก
ใช่หรือบางที่อาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อย
มาจับนะ
โอ้ยแบบป่าจะผูกไว้ คร่าวๆเฉยๆครับค้ำให้แค่อยู่ ไม่ได้ค้ำให้แน่นอะไร
แต่เสาจริงเราไม่ได้ใช้เสานี้หรอก ใช่
เดี๋ยววันที่เราไปกางกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวที ว่ามันจะโอเคไหม
เสาใหญ่กว่าเดิม
ใช่เสาใหญ่
นะเดี๋ยวมาไปดูบังเล่นของเล่นของหนูด้วยได้ปะ ได้ปะ มันจะทรงตัวมาจากอันนี้ไว้ มา
ก็คือตรงนี้นะคะ สามารถไอ้ตรงปีกข้างๆนะสามารถม้วนเก็บได้แล้วก็ให้เหลือแต่ไอ้ผ้าใบข้างบนก็ได้
ม้วนเก็บเหน็บในวันนี้ ม้วนไปเก็บตรงนี้ก็ได้เพราะมีซิปให้ดูออกตรงนี้
ใช่ ใช่มีซิปให้รอบเลย
แล้วก็ม้วนเก็บ ถ้า อากาศร้อนหรือว่าฝนไม่ตกอ่ะ ถ้าอากาศมันร้อนแล้วฝนไม่ตกก็
สามารถถอดได้
รูดซิปแล้วก็เหน็บตรงนี้ได้
เก็บไว้ได้
ถ้า
ถ้าฝนตกก็สบายหน่อยมีกันสาด
ก็กางมาได้
ใช่อันนี้มันม้วนเก็บได้หมดเลย
เนี่ยมันสามารถม้วนเก็บได้ ถ้าม้วนเก็บปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบเหมือนด้านหลัง ถ้าม้วนเก็บอ่ะมันจะเหมือนด้านหลัง
คล้ายๆกัน
คือว่าด้านหน้ามันจะมีมาให้ตรงนี้มาให้เพิ่มขึ้นมาที่ต่างจากด้านหลัง
ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า
เรามาดูนะ
ข้างนอกเขาจะมีอะไรบ้าง กี่ชั้น ชั้นแรกก็จะเป็นมุ้ง เป็นเหมือนมุ้ง
ประตูทางเข้าจะมี
ประตูทางเข้า อันนี้จะเป็นประตูทางเข้านะคะ อ๋อ ก็คือเขาทำมาให้แบบนี้ มันมีสองชั้นไม่ใช่เหรอ มีสองชั้น เราต้อง
มันเป็นสองชั้น
ใช่ เราต้องรูดข้างล่างข้างใน เราต้องเปิดจากข้างใน ก็คือจะมีมุ้ง แล้วก็ที่กัน
ก็เนี่ย ก็จะมีมุ้งชั้นหนึ่ง
ฝาต้องไปรูดจากข้างในอันนั้นน่ะ ก็คือต้องปิดอันนี้ก่อน
มันก็ไม่เห็นนี่เลยนะมันติดกันเลย
มันรูดข้างล่าง มันไม่ได้ติดกัน มันมีสองชั้น ถ้าตัวเองรูดตัวนี้คือมันเปิดทั้งหมด แต่ถ้ารูดอันนั้นคือเปิดชั้นเดียว
อ๋อใช่ใช่ ถ้าต้องมาดูด้านในมาถ่ายด้านในถึงจะเห็น เนี่ยด้านในมันจะมีมุ้งมาให้สองชั้นนะ มีซิปมาให้
มีมุ้งแล้วก็จะมีเป็นผ้าใบ
มีมุ้งชั้นมุ้งชั้นหนึ่ง แล้วชั้นผ้าใบชั้นหนึ่ง
ส่วนด้านในก็จะเป็นนี่มีรูระบายอากาศข้างบน
นี่นะครับความสูงดูความสูงหัวความสูงกว้างมาก
โหยืนสบายอ่ะ
ยืนเปลี่ยนเสื้อได้สบาย
คือเขาไม่ต้องก้มเลยอ่ะ
แล้วก็
ขนาดตัวเองตัวสูงยังแบบรอดอ่ะ
เราก็จะมีนี่
ใหญ่เบิ่ม
ที่ระบายอากาศด้านล่าง
นี่ที่ระบายอากาศด้านล่างอันนี้สามารถรูดซิปเปิด
ใช่สมมติถ้าอากาศร้อนเราสามารถเปิดได้
ใช่
เจ๋วเลยด้านนี้ เปิดนี้ได้ แล้วก็มี ที่วางที่ใส่ของ
ที่ใส่ของ
มีที่ใส่ของด้วย
โทรศัพท์
วางโทรศัพท์ได้ นี่แล้วก็มุมนี้นี่ตัวนี้เลย
มันจะมี
นี่แจ๋วนี่มีจุดตรงนี้นี่
ให้สองมุม
อันนี้จะเป็น จุด ที่ เอาไว้ใส่ไฟนี่ปลั๊กไฟ เอาปลั๊กไฟเข้า
พวกชาร์จแบตเตอรี่ power bank
ใช่ นี่
ปลั๊กพัดลม ได้หมด
ปลั๊กไฟเข้าได้หมด
กันยุงด้วยอันนี้คือกันยุงด้วย
แล้วก็มีตรงนี้ ที่เขาบอกว่าต่างจากขนาด L กันนะครับก็จะมีตรงนี้จะเป็น ที่ระบายอากาศด้านบน ต้องมาดูด้านนอกเดี๋ยวด้านนอกจะเห็นมันสามารถเปิดได้ เปิดระบายอากาศด้านบนได้
แต่อันเนี้ยก็ถือว่าระบายอากาศดีนะเพราะข้างบนก็ระบายข้างล่างก็ยังมีมุมระบายอีก แล้วก็มีฟังก์ชันแบบว่าเอาไว้ให้ใส่ของ นี่สามารถเปิดได้หมดเลยเปิดได้เป็นประตูสองทางแล้วก็มีระบายอากาศข้างบน นี่ เดี๋ยว
ด้านนอกก็จะมีนี่จุดที่ระบายอากาศด้านบน แล้วก็มี
ที่ค้ำ
ที่ค้ำอย่างนี้
เหมือนแสงเริ่มจะหมดแล้วเนี่ย
ค้ำเพื่อที่ระบายอากาศสองข้าง
เริ่มมองไม่ค่อยเห็น
ส่วนด้านหลังก็เป็นอย่างนี้
ที่จริงเราจะค้ำแบบด้านหน้าก็ได้
ใช่แต่ค้ำหน้าเปิดนี้เปิดหน้าเปิดหลัง
เปิดแบบนี้
เปิดหน้าเปิดหลังได้
แต่ถ้าเรากันฝนแล้วฝนตกอย่างเงี้ยเราก็ต้องปิด
แต่ว่า ใช่ จะบอกอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเสาค้ำอ่ะ ที่เขาแถมมากับเต็นท์ตัวเนี้ยเขาจะมีเสาค้ำให้แค่คู่เดียว
ก็คือด้านหน้า
คือว่า จะค้ำด้านหน้าหรือด้านหลัง ไม่งั้นเราก็ต้องซื้อ
ซื้อเพิ่ม
เสาเพิ่มอีก2อันถ้าเราจะค้ำหน้าค้ำหลังนะ
เนี่ยอันนี้คือเรายังกางไม่ตึงนะถ้าเรากางตึงน่าจะสวยกว่านี้
คือว่า
อันนี้ก็คือภาพโดยรวมของเต็นท์นะคะ อันนี้เป็นเต็นท์วีด้ารุ่นไซส์ XL นี่สีน้ำตาลขาวปะเขาเรียกสีน้ำตาลอะไรอะน้ำตาลเทา
น้ำตาลขาวใช่ เรียกน้ำตาลขาว
ขอบ น้ำตาลขาวขอบแดง
มันจะมีตัวนี้ตัวนี้จะบอกก่อนตัวนี้มันจะมีแค่สองมันจะมีสองสี สีเขียวเขาจะเรียกว่าเขียวเขียวน้ำตาลเขียวเทาอ่ะบางคนก็เรียกเขียวเทากับน้ำตาลขาวตัวนี้จะเป็นตัวสีน้ำตาลขาวนะ
ถ้ากางเต็มก็น่าจะสวยกว่านี้ ที่จริงมันต้องขึงข้างๆด้วยตรงมุมที่ลมพัดอ่ะ
ใช่ที่จริงอ่ะ เราต้องขึงให้ครบทุกมุมต้องดึงจะมีหูให้ดึงหลายจุดเลย
อือหือ อือหือ
เราต้องดึงปักสมอให้หลายจุดมันจะตึงแล้วมันจะสวยแบบนี้ มันจะมีหูให้ปักเยอะ ตรงนี้ก็ดึงได้ครับจะมีตามมุมทุกมุมอ่ะ ตามมุมทุกมุมจะมีหูสมอให้ดึง อันนี้เราก็ต้องดึงไว้ถ้าลมแรงๆเนี่ยดึงไว้
อืม เราต้องมีเชือกรั้งดึงสมอไว้
ดึงเชือกหลัง ส่วนวันนี้นะครับผมก็ รีวิวเต็นท์วีด้านะครับไซส์ขนาด XL นะครับก็ ใครที่มองหาอยู่ก็ไปหาซื้อหาใช้กันได้เลยนะครับ
ราคาก็กลางๆ
ราคาประมาณกลางสำหรับผมนะครับผมว่ามันค่อนข้างคุ้มนะครับเพราะมัน
5,000 กว่าบาท กว้างมาก
กว้างมากแล้วมันก็ แต่ว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่จะไปกลางที่
ลมแรงๆ
ลมแรงๆ ถ้าลมแรงๆเราต้องดึง
ใช้ตัวเตี้ยวนี้
ใช่ต้องใช้ตัวเตี้ยแล้วเราก็ต้องดึงสมอ
ดึงเชือกให้ตึง
ให้หลายจุดมันจะช่วยการรับแรงได้ครับผม
อือหือ แล้วใครชอบคลิปนี้นะคะ
ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับมาล้อเร็วเรียกคนนู้นมาก่อนเจ้าของ ช่องมาเร็ว ส่วนวันนี้นะครับก็
รีวิวให้ดูคร่าวๆ
รีวิวให้ดูคร่าวๆของเต็นท์ ของวีด้าขนาด XL นะครับ ให้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวเราค่อยไปดูคลิปหน้า
ดูคลิปหน้ากันว่าเราจะไปกางออก สนามจริงเป็นยังไงครับแล้วเราไปที่ไหนเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเลย ส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe
ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
Family Day บ๊ายบาย
สวัสดีเดย์บ๊ายบา ย